มาค่ะ คิวต่อมาก็จะเป็นของลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราหูย้าย ในรอบ 18 ปีนะคะ ตั้งแต่ 17 มกราคม ปี 2566 ถึง 5 พฤษภาคมนะคะ 2568 ในระยะเวลา 1 ปีครึ่งเนี่ย ชาวสิงห์จะมีเรื่องร้ายและเรื่องดีอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวหมวยจะบอกเรื่องดีก่อนเนาะ เรื่องดีก็จะมีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ มาจากในเรื่องของงานนะคะ เดินทางต่างประเทศเนี่ยเข้ามาดีจะดีมากนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ แนะนำนะให้ เพื่อนใหม่อ่ะ เขาจะนำ connection นำสิ่งดีๆมาให้สู่ชีวิตคุณนะคะ ส่วนเพื่อนที่ไม่ดีนะที่ผ่านมานะคะ ให้ปล่อยเข้าป่าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยววันเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็จะคิดได้เอง เพื่อนที่แบบว่าเอารัดเอาเปรียบคุณยืมเงินแล้วไม่คืนหรืออะไรเงี้ยนะคะ แสวงหาแต่ผลประโยชน์แล้วก็หลอกลวงคุณนะคะ ให้ปล่อยไปเลยนะคะ เราไป พบกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะ เขาจะแนะนำงานที่ดีๆมาให้ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณสิงห์นะ โอเค มาเรื่องร้ายๆนะคะ ให้ระวังละกัน เรื่องที่จะต้องระวังนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง แฟนนะคะ ก็อาจจะต้องมีทะเลาะกันบ่อย หรือว่าแฟนอาจจะป่วย หรือคุณอาจจะป่วย หรือว่าคุณเดินทางไปต่างประเทศ แล้วแฟนก็เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะไม่มีเวลาที่มันเจอกัน หรือว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะ เป็นประมาณนี้จะทะเลาะกันในระยะเวลา1ปีครึ่งนี้นะ ส่วนหุ้นส่วนธุรกิจนะคะ ที่ใครอยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่ลงทุนมาแล้วแล้วมันไม่ดีนะคะ ตั้งแต่นี้ไปก็ให้ระวังด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ระวังว่าเขาจะโกงเรื่องเงิน อย่าให้เงินใคร อย่าให้ใครหยิบยืมเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อาจจะถูกหลอกนะคะ ถูกหลอกในเรื่องของเงินนะ แล้วก็การใช้เงินอย่าใช้เงินเติมนะคะ เหมือนแบบว่าเราหาเงินมาได้ช่วงนี้ละ มีโชคลาภ มีเงินมาเข้ามาละ คุณก็อาจจะแบบอยากต้องการของชิ้นใหญ่อะ ให้เซฟเงินตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็น่าจะเป็น3เรื่องนี้ เรื่องการเงิน เรื่องความรัก แล้วก็เรื่องหุ้นส่วนก็ จะเป็นช่วงโมเมนต์ในจังหวะที่1เดือนครึ่งเนี่ย เป็นช่วงคัดกรองคนนะคะ ถ้าใครความรักใครดีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่กัน หมวยก็แนะนำว่า แนะนำ ทำบุญ นะคะ แก้เคล็ดเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทั้ง3หัวข้อกันดีกว่านะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้ วิบวับเชียว โอ้ กลับหัวกลับด้านขอโทษที ไม่สิ ไพ่นี้นะ เป็น Cupid Angel 2 คน 2 คู่ มาเริ่มที่การงานกันเลยนะคะ งานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง เปิดมา ไพ่สำหรับนี้หมวไม่ค่อยได้เปิดนะ แล้วก็เดี๋ยว ขอแบบละเอียดเลยเนาะ เริ่มค่ะ หน้าที่การงาน หมวยว่าดีมากนะ แอบเห็นใต้สำรับอะแต่อุ๊บสวยก่อน ราชินีถือไม้เท้า มีความมั่นคงในหน้าที่การงานดีนะคะ Temperance นะคะ อาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร Temperance ต่างชาติต่างภาษานะคะ ในที่ดินแดนที่แตกต่าง อาจจะต้องเหมือนแบบคอยควบคุม balance อารมณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถ ขออนุญาตนะคะ มาต่อค่ะ พอดีหมวยสั่งของเซเว่นไว้น้องเขาเลยมาส่ง 9 ดาบเนาะ The Hermit ค่ะ เด็กถือดาบ และใต้สำรับเป็น Judgment ค่ะ <laughs> Judgment เห็นไหม ตึกตึก งานปังงานดีแต่อาจจะต้องเหมือนแบบ ก่อนคุณเดินทางอ่ะ คุณจะพูดประโยคนึงว่า ทำไมต้องเป็นกูวะ เจ้ากรรมนายเวรอะไรวะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทำไมต้องเป็นฉัน เพราะว่าคุณเก่ง คุณมีความมั่นคง และสามารถควบคุม balance อารมณ์ได้ในการติดต่อสื่อสารหรือว่าใน scope งานที่คุณทำนะคะ แล้วก็มีปัญหามาก เขาก็เลือก มีปัญหามากนะคะ เขาก็เลือกให้คุณไปทำ แต่ในสภาวะเดือนตุลาเนี่ย คุณจะเลือกที่แบบนิ่งเงียบ แต่คอยสอดส่องดูนะคะ ถ้าไหนไม่ใช่เรื่องของคุณก็จะเงียบเลยนะคะ แล้วก็เก็บตัวอยู่ในพื้นที่อาเรียที่คุณเหมือนแบบว่า ไม่ข้องเกี่ยวกับใครประมาณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มลุกขึ้นมาที่จะเป็นแบบว่า เด็กน้อยที่จะคอยเหมือนแบบตัดสินใจตัดสินปัญหา แล้วก็คอยจัดการปัญหานะคะ และไพ่ตรงนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะ ถึงมันจะเป็น Judgment น่ะ เวรกรรมอะไรของดิฉันวะนะคะ แต่หน้าที่การงานน่ะ มันก็คือดีนะคะ มา <laughs> เวรกรรมอะไรของกูวะ คือมันแพรบขึ้นมาเลยนะ เหมือนจะต้องพูดเนาะ มา การเงินค่ะ มาดูว่าการเงินสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง เด้งออกมาเลยเนาะ 7 เหรียญค่ะ มีการวางแผนการลงทุนหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่ช่องทางเดียวที่แบบว่าเหมือนแบบเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The High Priestess ค่ะ The Magician ราชาถือดาบ 6 ถ้วย 5 ถ้วยนะคะ เดี๋ยวหมวยแถมให้ ราชินีถือเหรียญ โอเค คุณมีการลงทุนแหละ แล้วก็ บางท่านอาจจะเหมือนแบบเทาๆได้ด้วย มีการ invest ลงทุนนะคะ แล้วก็ The Magician คุณหาเงินเก่ง มีช่องทาง มีลู่ทางได้หลายหลายหลายช่องทางคุณสามารถทำได้ แต่ถ้ามันมีปัญหาคุณเริ่มที่เหมือนแบบว่า จะประนีประนอมมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เหมือนแบบว่าอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนไม่พอใจก็ตัดเลยตัดเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะ มีคนที่อายุน้อยกว่ากลับมาได้ด้วยนะคะ เหมือนแบบว่า มาขอยืมเงิน มาขอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ เพราะว่าอันนี้เป็นหัวข้อของการเงิน มีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเข้ามา ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าได้เพื่อนเก่าได้นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องได้ที่เป็นอายุน้อยกว่านะคะ จะมาขอความช่วยเหลือเรื่องของเงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเห็นว่าคุณน่ะมีสภาวะการเงินที่สามารถดูแล คนอื่นๆได้นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีเด็กน้อยเนี่ยแหละที่คุณคอย support อยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ตรงสำหรับทุกคนก็ได้เนาะ แต่มันจะเน้นไปในเรื่องตรงนี้แหละนะคะ มาหัวข้อต่อมาหัวข้อสุดท้ายละ ความรักค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มค่ะ นี่น้องดอลล่านะคะ สวัสดีทุกคน ทุกคลิปจะเป็นแบบนี้ แต่บางคลิปหมวยอาจจะแบบรีบๆอัดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้แผ่นลงมาให้เห็นน้องดอลล่า แต่ว่าจะเป็นทุกคลิป เป็นจำนวน 2 ปีแล้ว ตั้งแต่คลิปแรกเลย ถ้าทุกคนแบบว่าสังเกตทุกคลิปของหมวยนะคะ จะมีน้องลาล่าตลอด คือหมวยพูดครั้งเดียวปุ๊บ น้องมาเลย หมวยไม่รู้ว่าแมวบ้านอื่นจะเป็นหรือเปล่าว่าน้องมาดอลล่ามาช่วยคุณแม่นะคะ เพราะว่ามีพี่เขามาดูค่าครูเนี่ย ก็จะเป็นค่าขนมของน้องดอลล่านะ อะไรเงี้ย พูดแค่ครั้งเดียวนอกนั้นทุกคลิปน้องจะมาเลย มา ความรักค่ะ เด็กถือไม้เท้า The Emperor เลยนะ 3 ถ้วย 1 เหรียญ เด็กถือเหรียญ The Moon โอเค ความรักตรงนี้นะคะ คุณเริ่มลุกขึ้นมาที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะแบบมั่นคง แล้วก็ มีความที่อยากจะดูแล support คนรักคนนี้ แล้วก็อยากอยู่ด้วยกัน เพราะว่าไพ่ The Emperor เนี่ยคือเป็นไพ่แบบว่า ใหญ่มาก และคุณคบคนนี้จะได้โชคลาภนะคะ แล้วก็ปังในเรื่องของเงินด้วยนะคะ หมวยคิดว่าน่าจะเจอคนที่แบบว่าเป็นคู่สมพลกันแล้วอะแล้วคุณน่ะก็เริ่มที่จะเก็บเงิน แล้วก็วางแผนเห็น นะคะ มือหนึ่งก็เหน็บเหรียญเยอะแยะไว้ อีกมือหนึ่งก็แบบว่าศึกษา ในเรื่องของความรักกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็มองดูลู่ทางซิว่าเราจะอยู่กันได้ไหม สร้างอนาคตกันได้ไหม แล้วจะทำอะไรร่วมกันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในหนังสือตรงนี้เหมือนแบบว่าอ่าน ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ กับคนรักคนนี้นะคะ แล้วมือนึงก็กุมอยู่ เราคอยเหมือนแบบว่าจะคอย support ในเวลาที่มาถึงนี่เองนะคะ The Moon ยังมีความกล้าๆกลัวๆระแวดระวัง แล้วก็ยังมีความเหมือนแบบว่าสับสนอยู่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะ say yes กับคุณไหมจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่แน่ใจเหมือนแบบว่ายังระวังตัวอยู่ เพราะว่าเห็นไหม มีปูก็กลัวปูจะหนีบก็ยังเหมือนแบบว่ายังรอคอยระแวดระวังอยู่ คุณเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ดูก็ดูใครที่แบบว่าจะดูนานๆนะประมาณนี้ เพราะคุณเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว โอเคมาดูความรักความสัมพันธ์กันดีกว่าว่าไพ่ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ It is safe your to love คุณไม่อยากให้ คนรักของคุณคนนี้ลำบาก นะ คุณมีการวางแผนแหละ Healing Family Issue นะคะ มีการบอกครอบครัวด้วย ปรึกษาครอบครัวด้วยนะคะ มีเสน่ห์นะ ในเดือนตุลาเนี่ย ชาวสิงห์อ่ะ เสน่ห์แพรวๆ Wedding ได้แต่งงานกันด้วยนะคะ จริงๆ Engagement มายืนยันอีก การมั่นหมาย การให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกัน มีไพ่แต่งงานขึ้นนะคะ อนาคตเร็วๆนี้ หมวยว่าที่คุณน่ะกำลังศึกษาอยู่อ่ะ น่าจะแบบว่าเก็บเงินแต่งงานด้วยนะ กับคนรักคนนี้นะคะ สำเร็จแน่นอน เพราะคุณเป็นคู่กัน ไพ่ wedding ไพ่มั่นหมาย engagement ขึ้นมาอย่างนี้ สำเร็จแน่นอน แล้วคุณก็มีการ ปรึกษาครอบครัวด้วยประมาณนี้นะคะ ใต้สำรับเป็นดีมากเลย This could be the one นะคะ เขาเลือกคุณและคุณก็เลือกเขาแล้วเห็นไหม ไม่มีการนอกใจกันแน่นอนนะคะ ความรักครั้งนี้ไปได้ถึงขั้นแต่งงานเลย ดีใจด้วยนะคะ มาดูคำตอบของนางฟ้านะคะ ว่าปิดจบความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Recovery ค่ะ Romance นะคะ Within the next few weeks นะคะ Yes Opportunity ค่ะ ใต้สำรับเป็น Be assertive ค่ะ สำเร็จแน่นอนความรักครั้งนี้ปังปุริเย <laughs> เรื่องราวจะดำเนินเป็นจำนวนสัปดาห์นะคะ แล้วแต่เลยว่าแล้วแต่บางคู่ว่ากี่สัปดาห์ก็แล้วแต่นะคะ จะได้ก่อเกิดความรักครั้งใหม่ที่คุณน่ะ ไม่คาดคิดด้วยความรักครั้งนี้เป็นความรักที่โรแมนติกนะ ไม่ค่อยทะเลาะกันจะเหมือนแบบว่า หยอกล้อเล่นกันหัวเราะท้องแข็งกันซะมากกว่านะคะ แล้วก็จะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในความรักครั้งนี้ ถ้าคุณทั้งคู่ผ่านพ้นไปในช่วงระยะเวลาจำนวนสัปดาห์เนี่ย ทุกอย่างอ่ะจะประสบผลสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณทั้งคู่ด้วยนะคะ ได้แต่งแน่นอนกับคนคนนี้นะ โอเค สุดท้ายและ ไพ่โซเดียกนะคะ จะบอกชาวลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ สเกตเทลัสค่ะ ธนู เจมินายค่ะ มิถุน ริบ้าค่ะ ตุล ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ก็ สเกตเทลัสราศีธนูเป็นธาตุไฟ เจมินายธาตุลม ริบ้าตุลนะคะ ก็มีธาตุลมที่มาเด่นนะคะ แล้วก็ธาตุไฟ ขอจบชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แต่เพียงเท่านี้นะคะมวยดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านนะ ถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็ ส่วนช่อง YouTube นะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะ บางคนบอกพี่หมวยไม่มีแจ้งเตือนเลย เพราะหนูว่า กดแต่ติดตามนะคะ หนูว่าต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะว่ามูเต Tarot by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ ช่อง TikTok หมวยอัดคลิปรัวๆเลย เดี๋ยวก็ ถ้า energy เต็มแล้วก็ไม่บ้าพลังเกินไปนักอ่ะหมวยจะมาไลฟ์สดนะ แล้วก็มาฟรีท่านละ1คำถามนะใน TikTok นะคะ สุดท้ายละก็ชาวราศีสิงห์ก็แค่ระวังแค่เรื่องของ ความรัก การเงินการลงทุนนะคะ การเงินกับการลงทุนอ่ะให้คัดกรองคนดีๆนะคะ แล้วก็เลือกคบ connection ใหม่ๆ พาตัวเองออกไปสู่สังคมบ้าง โซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ มีประโยชน์นะคะ มันจะทำให้คุณเหมือนแบบว่ามีชื่อเสียง มีสิ่งอะไรที่แบบว่าผู้คนรู้จัก มีเพิ่ม connection ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าใครคิดที่จะทำธุรกิจนะ อันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆที่หมวยจะฝากไว้ เพราะว่าดวงมาละ ดวงเปิดละ แล้วก็ทำได้ตั้งแต่ 17 ตุลาเป็นต้นไป แต่ช่วงระยะเวลาเนี้ยให้ดูคัดกรองคนดีๆ หุ้นส่วนดีๆนะคะ แล้วก็จะตูมเลย เพราะว่าพฤหัสเป็นราชาโชคเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 67 ทำได้เลยค่ะ ทำได้เลย แต่ว่าเราอย่าไปเชื่อใจใครนักนะคะ ให้ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องความรักนี่ก็ระวังเบาะแว้ง แต่ถ้าเป็นคู่สมพลกันแล้วอะ ส่งเสริมกันแล้วอะมันก็จะไม่มีเรื่องนี้วางใจได้นะคะ โชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ